สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤษดาเสมมงคลเลิศครับ รายการ Tech Chill ในตอนนี้เนี่ยจะเป็นตอนของ Olympus OMD E-M1 Mark II แต่ว่าถ้าใครที่ติดตามรายการ Tech Chill เนี่ยอาจจะบอกว่า อ้าว เคย review ไปแล้วนี่นา แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยนะฮะจะคุยกันในเรื่องของการถ่าย Movie หรือการถ่าย VDO จากเจ้ากล้องตัว OMD E-M1 Mark II ตัวนี้คือต้องบอกว่าเจ้ากล้อง Olympus เองเนี่ยนอกจากที่จะถ่ายภาพนิ่งเก่งแล้วนะครับ ตัว E-M1 Mark II ตัวนี้เนี่ยถ่ายงาน VDO หรือถ่ายงาน Movie เนี่ยระดับตั้งแต่ Serious Amateur ขึ้นไปถึงระดับงานมืออาชีพได้สบายๆ ก็เลยจะมาคุยกันในเรื่องของการใช้เจ้าตัว E-M1 Mark II เนี่ยถ่าย VDO ยังไงให้ออกมางานดูดี หรือว่าเจ้าตัว E-M1 Mark II ทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว E-M1 Mark II เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งของเขาก็คือว่าหน้าจอของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะหมุนได้รอบทิศทาง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะถ่ายมุมสูงนะครับเราก็บิดอย่างนี้แล้วก็ถ่ายก็ได้ หรือว่าถ้าจะถ่ายเป็นมุมต่ำนะฮะอย่างงาน VDO เนี่ยเป็น low angle shot นะครับเราก็สามารถที่จะ บิดตัวหน้าจอเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเลย มันก็สะดวกมากขึ้น เพราะว่ามันปรับได้ทุกทิศทางรวมถึงถ้าอยากจะถ่ายตัวเองเซลฟี่หรือว่าใครที่เป็นบล็อกเกอร์นะฮะหรือว่าอยากจะทำ review ทำคนเดียวถ่าย VDO คนเดียวเนี่ยก็กางจอออกมาแบบนี้ก็ได้นะฮะแล้วเราก็ถ่ายตัวเราเองพูดไปค่อนข้างที่จะสะดวกคือหน้าจอแบบนี้ช่วยได้เยอะเลยสำหรับงาน VDO แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะมันมีช่องสำหรับเสียบ ไมโครโฟน มีช่องเสียบหูฟัง มีช่องเสียบ HDMI คือพร้อมสำหรับงาน VDO เลย คุณใช้งาน VDO จริงจังได้ จะต่อไมโครโฟนแบบนี้ก็ได้ จะต่อมอนิเตอร์ข้างนอกนะฮะ หรือว่าจะต่อหูฟังสำหรับ monitor sound ก็สามารถจะทำงานได้ ในโหมดถ่าย VDO ของเขาเนี่ย มันสามารถที่จะตั้งโหมดได้ด้วย คือ VDO อย่างกล้องทั่วๆไปบางตัวเนี่ยบอกถ่าย VDO ได้ แต่ว่าถ่าย VDO ได้แบบแค่ auto นะฮะ เราไม่สามารถจะคุมค่า VDO ได้มากนัก แต่ว่าตัว E-M1 Mark II เนี่ยปล่อยให้คุณคุมได้ทุกอย่าง ในโหมด VDO คุณสามารถที่จะตั้งเป็น P S A M ได้ก็คือเรียกว่าครบแหละสำหรับงาน manual นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะเจ้าปุ่มถ่าย VDO ของเขาเนี่ยปุ่มตรงเนี้ย มันสามารถกดได้ทุกโหมด คือคุณอยู่ในโหมดอะไรก็ตามอย่างบางที่เราถ่ายภาพนิ่งอยู่ แล้วเกิดจะถ่าย VDO กระทันหัน อย่างเช่น พวกงานแต่งอะไรแบบเนี้ยบางทีเราต้องสวิตช์ไปสวิตช์มาระหว่างภาพนิ่งกับ VDO นะฮะ ถ้าเป็นกล้องบางตัวเนี่ยเราก็ต้องมานั่งบิดไปบิดมาเพื่อที่จะถ่ายเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งอ่ะบิดกลับมาถ่าย VDO บิดกลับไปถ่ายภาพนิ่งทีแต่ว่าตัว E-M1 Mark II เนี่ยคุณสามารถที่จะกดปุ่ม VDO ตรงเนี้ยถ่ายได้เลย คืออยู่ในโหมดถ่ายภาพนิ่ง จะกดถ่าย VDO เลยก็กดได้นะครับ หรือถ้าอยากจะคุม VDO เต็มๆ ก็สามารถจะบิดมาที่โหมดถ่าย VDO นะครับ แน่นอนเรามี PSAM ให้เลือก แล้วก็เราสามารถคุมพวก Speed Shutter คุมรูรับแสงได้ เพราะว่าอย่างปกติเวลาที่เราถ่าย VDO เนี่ยเขาบอกว่า Speed Shutter ที่สวยนะฮะมันควรจะเป็นคูณ 2 ของ frame rate หรือว่า frame per second อย่างเช่นเราถ่าย VDO ที่ 50 frame per sec speed shutter ที่สวยก็ควรจะเป็นสักประมาณ1ส่วน100 วินาทีนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถจะคุมได้เต็มระบบสำหรับตัว E-M1 Mark II แล้วก็ตัว file size นะครับของเขาเนี่ยคุณสามารถที่จะถ่าย VDO ลากได้ยาวๆ คือถ้าไฟล์ขนาดเกิน4 GB ตัวกล้องจะ split ไฟล์ให้เองอัตโนมัตินะฮะคือ 1 ไฟล์ของเขาเนี่ยจะ limit ไว้ที่4 GB แต่ว่าคุณสามารถที่จะถ่ายต่อเนื่องไปกล้องก็จะแยกเป็นไฟล์ให้เองโดยอัตโนมัติ ในเรื่องของ Memory Card เนี่ยเจ้าตัว E-M1 Mark II มีช่องใส่ Memory Card ให้ 2 ช่องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็รองรับงาน VDO แบบลากยาวๆ ได้สบายๆ แล้วก็ใครที่จะเน้นงาน VDO นะฮะพี่ใหญ่แนะนำว่าควรจะใช้ SD card ที่เป็น Class 10 ขึ้นไป คือเอาความเร็วของตัว Memory Card สูงๆ หน่อยก็จะช่วยให้งาน VDO ของเราเนี่ยมัน smooth ขึ้นครับ การตั้งขนาด VDO ของตัว OMD E-M1 Mark II เนี่ยนะฮะสามารถที่จะเข้าไปเซตได้ในเมนูของตัวกล้อง คือตัวกล้องเนี่ยเขาจะมีเมนูในส่วนของ Movie ที่แยกต่างหากเลย เวลาเราเข้ามาเนี่ยอันแรกก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับการเลือกโหมด PSAM นะฮะ อันนี้ที่คุยกันเมื่อกี้ แล้วก็อันต่อไปนะครับก็จะเป็น Specification Setting ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนสำหรับการตั้งค่าพวกความละเอียดขนาดแล้วก็frame rate ของตัว VDO นะฮะเซตได้เยอะมากในนี้ อันแรกเนี่ยเข้ามานะครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆ แล้วมันจะมีอยู่ทั้งหมด 7 ช่อง แต่ว่าอันแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการถ่ายคลิปนะฮะซึ่งตัวคลิปตัวนี้เนี่ยเราสามารถจะเซตเวลาได้ อย่างเช่นบอกว่าถ่าย 4 วิ พอเรากดถ่าย VDO ครบ 4 วิกล้องก็จะตัดให้เอง แล้วก็จะเซฟเป็นคลิปสั้นๆ เอาไว้ให้ แล้วเราสามารถจะเอามาต่อเรียงกันได้ หรือถ้าจะถ่ายเป็น VDO แบบปกตินะครับ ก็จะมี 4 ช่องนะฮะที่สามารถที่จะตั้งได้ก็คือ 1 2 3 4 ตรงเนี้ยซึ่งแต่ละอันเนี่ยเราเลือกได้ว่าจะให้ VDO เนี่ยเป็นความละเอียดเท่าไหร่นะครับ เข้าไปเซตได้ว่าจะเป็นไซส์ขนาดไหนเป็น Full High Def เป็น High Def หรือว่าเป็น 4K นะฮะ ตรงนี้เราตั้งได้รวมถึงว่า bit rate เราก็ตั้งได้ด้วยว่าจะให้ bit rate เนี่ยเขามากน้อยแค่ไหน หรือว่าเป็น bit rate ในลักษณะไหน แล้วก็ frame per sec นะครับจำนวนภาพต่อวินาทีใน VDO ของเรา ซึ่งตรงนี้ก็ยิ่งเยอะก็จะได้ภาพที่มัน smooth มากขึ้นนะฮะมี 4 ช่องให้เราตั้งได้ แล้วก็เมนูก่อนอันสุดท้ายเนี่ยนะฮะจะเป็น Custom ซึ่งเราสามารถจะเข้าไปเซตความละเอียดได้เซต bit rate ได้นะฮะเซต frame per sec ได้ แล้วก็ เซตได้ด้วยว่า VDO เนี่ยเราจะ limit ต่อคลิปเท่าไหร่ คือถ้าตั้งเป็น off ก็ไม่ limit ลากได้ยาวๆเลยถ่ายจนกว่าเราจะพอใจแล้วเราค่อยกดหยุด หรือเราจะตั้งเป็นจำนวนวินาทีนะฮะ ก็ 1 คลิปเนี่ยยาวสุดของเขาก็คือ 8 วินาที มี 8 วิ มี 4 วิ 2 วิ แล้วก็ 1 วินาทีนะฮะ กับอันสุดท้ายเนี่ยเราเลือกได้ด้วยว่าจะให้มันเป็น slow motion หรือว่าเป็น fast motion ก็คือเวลาที่เราจะเอาไปดูนะครับ ถ้าเราตั้งเป็น fast motion เนี่ยก็เลือกได้ว่าจะให้มันเร็วขึ้นเท่าไหร่นะครับเป็นกี่เท่าของการ playback ปกติอะไรประมาณนี้เราสามารถที่จะเซตจากตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเซตขนาด VDO ของตัว OMD E-M1 Mark II เนี่ยนะฮะสามารถเซตละเอียดยิบๆได้ตั้งค่าได้ตามใจฉันเลย แล้วก็อันสุดท้ายของเขาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เขียนว่าเป็น MJPEG หรือ Motion JPEG นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์สารการเอาไว้ดูบนเครื่องคอมนะฮะ ไม่ได้เอาไปตัดต่ออะไรอะ่ะ คือถ่ายออกมาแล้วก็ทำเป็น motion JPEG เฉยๆ ในเมนูอันต่อมาเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของการเซต ระบบ Auto Focus เจ้าตัว E-M1 Mark II เนี่ยมันสามารถจะเซต Auto Focus ได้เหมือนกับการถ่ายภาพนิ่งทุกอย่างเลย คือเวลาที่เราถ่าย VDO นะฮะ ตัวนี้สามารถจะถ่ายได้เหมือนภาพนิ่งทุกอย่าง มีทั้งเป็น Single Auto Focus Continuous Auto Focus Manual Focus แล้วก็เป็น Auto Focus บวกกับ Manual นะฮะ รวมถึงว่าโฟกัสแบบ tracking เนี่ยก็สามารถจะทำตรงนี้ได้เหมือนกัน ในส่วนของระบบการสั่นตอนถ่าย VDO เนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าปกติตอนถ่ายภาพนิ่งเนี่ยตัว E-M1 Mark II ทำได้เก่งมาก ๆ อยู่แล้ว ถ่ายภาพนิ่งนี่speed shutter 2 วิยังถือถ่ายได้นะฮะ ตอนถ่าย VDO ก็ระบบการสั่นเก่งเหมือนกัน คือตัวนี้ระบบการสั่นเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่ต้องใช้ตัว gimbal หรือตัว stabilizer เลย ใช้แค่ระบบการสั่นในตัวกล้องก็สามารถจะทำงานได้สบายๆ ตัวกันสั่นเนี่ยเขาจะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบนะฮะ ก็จะเป็นแบบที่เป็น digital stabilizer เข้ามาช่วยด้วย กับแบบที่ไม่ใช้ digital stabilizer นะฮะ ซึ่ง 2 อันนี้เองเนี่ย ถ้าเราใช้ดิจิตอลข้อดีของมันก็คือว่าการสั่นของเขาจะนิ่งขึ้นนะฮะ นิ่งมากๆ คือเห็นชัดเจนเลยว่านิ่งกว่าแบบที่ไม่ได้ใช้ดิจิตอลเข้ามาช่วย แต่ว่าข้อเสียของการใช้ดิจิตอลเข้ามาก็คือว่าภาพหรือองศาการภาพเนี่ยมันจะแคบลงนะฮะ มุมของเลนส์ก็จะแคบลง เพราะว่าเขาต้อง crop ด้านข้างๆ เอาไว้เผื่อที่จะขยับนะฮะ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ดิจิตอลเนี่ยองศาการภาพก็จะกว้างขึ้นมาตามปกติของตัวเลนส์ที่เราใช้ แล้วก็ปุ่มต่างๆในการ control ใน VDO เนี่ยนะฮะ มันสามารถที่จะแยกอิสระได้นะครับ ก็คือว่าการสั่งงานของปุ่มต่างๆ จะแยกจากการถ่ายภาพนิ่งเลย เราสามารถเซตแยกได้อิสระ รวมถึงว่าพวกตัว dial ต่างๆเนี่ยก็เลือกได้ว่าแต่ละโหมดจะให้มันปรับตั้งค่าอะไรได้ ซึ่งตรงนี้สะดวกมากเวลาใช้งานจริงๆ คือภาพนิ่งก็ส่วนภาพนิ่ง VDO เราก็เซตไว้อีกชุดหนึ่ง เวลาใช้งานแบบ VDO ก็ สามารถที่จะปรับงานได้คล่องตัวขึ้นนะฮะตั้งตัวกล้องอะไรเนี่ยเวลาที่ถ่าย VDO ปกติเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องใช้ความรวดเร็วอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็สามารถจะทำได้สบายๆ แล้วก็เรื่องของเสียงนะครับ ตัวไมโครโฟนของ E-M1 Mark II เองเนี่ยไมค์ในตัวกล้องก็ทำงานได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าเราสามารถที่จะต่อไมค์นอกแบบนี้ได้ แล้วก็เวลาที่จะเข้าไปเซตค่าเสียงของเขาเนี่ยนะฮะก็คือเรากดเมนูเข้าไปในส่วนของวิดีโอเมนูนะฮะแล้วก็เลือกเป็น Movie Microphone นะครับ มันจะมี Movie Microphone ตรงนี้ซึ่งเราเปิด on off ได้ แล้วก็เราเซตแยกได้เข้าไปข้างในเวลาที่เราเปิด on ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ มันจะมีเลือก Record Volume นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ Audio Level เราสามารถจะเซตได้ด้วยว่า ไมค์ Built-in จะให้ sens ของตัวไมโครโฟนนะฮะ มันรับเสียงไวแค่ไหน หรือตัวไมค์นอกของเราจะตั้งค่า ตัว Level ให้มันเพิ่มหรือลดมากน้อยแค่ไหน คือถ้าบอกว่า รู้สึกว่าเสียงมันค่อยไปเราก็เร่งตัวเลเวลมากขึ้นนะฮะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเสียงมันดังเกินไปเราก็ปรับเลเวลของไมค์ให้มันลดลงมาได้ ตัวนี้แยกอิสระ 2 อันด้วย แล้วก็ในเมนูต่อมาก็จะมี volume limit ด้วย คือเราสามารถที่จะตั้งให้กล้องเนี่ยมันตั้งค่า limit โดยอัตโนมัติให้ เวลาที่มันมีเสียงตีเกิน peak ขึ้นไป หรือว่าเสียงมันดังมากๆเกินไปเนี่ย ตัวกล้องก็จะตัดค่าเสียงตัวนั้นให้นะครับ ปรับเลเวลให้เองอัตโนมัติ แล้วก็เขาจะมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมันจะมีเมนูที่เรียกว่าเป็น plug-in power นะฮะ เจ้าตัว plug-in power ตัวนี้เนี่ยมันจะเอาไว้ใช้กับ ไมค์นอกนะฮะ เวลาที่เราใช้ไมค์นอกเนี่ย ไมค์นอกปกติก็จะมี 2 แบบ คือไมค์นอกที่มันมี power ในตัวมันเอง คือไมค์นอกที่มันมีถ่านอยู่ หรือไมค์นอกที่ใช้กำลังไฟจากตัวกล้องนะฮะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกใช้ได้ คือถ้าใช้ไมค์ที่ไม่มี power ในตัวเองนะครับ เราก็ตั้งเจ้าตัว plug-in power ตัวนี้นะฮะให้มันเป็น on กล้องก็จะจ่ายไฟให้ตัวไมค์ แต่ถ้าเราใช้ไมค์ที่มันมีแบตเตอรี่หรือว่ามีไฟของตัวไมโครโฟนเองนะฮะ ก็ตั้งตัวนี้เป็น off ซะ ตัวกล้องก็จะไม่ได้จ่ายไฟออกมานะฮะ กับอีกอันหนึ่งนะฮะที่ work มาก ๆ ถ้าใครที่ใช้งานในลักษณะของการถ่าย VDO จริงจังนะฮะเขาจะมีเมนูที่เรียกว่าเป็น PCM Recorder ตัวนี้นะครับจะเป็น เมนูการตั้งค่าสำหรับ การใช้งานคู่กับตัว Audio Recorder ข้างนอก หรืออย่างพวกที่เป็น IC Recorder นะครับ ซึ่งทาง Olympus เองเขาก็บอกว่าถ้าจะใช้งานให้เต็มระบบจริงๆเนี่ยก็คือใช้งานคู่กับตัว IC Recorder ของ Olympus เอง ชื่อรุ่น LS 100 ถ้าใครใช้ตัวนี้อยู่นี่ทำงานเต็ม 100%แน่นอน ในตัว PCM Recorder เนี่ยนะฮะเขาสามารถที่จะตั้งค่าเมนูได้ก็จะมีเป็นอันแรกเนี่ยนะครับคือ Camera Record Volume มีเป็น Operative กับ Inoperative สองอันนี้ต่างกันยังไงคือ ตัว Camera Recorder Volume ตัวนี้เนี่ยนะฮะถ้าเราใช้เป็น Operative เราจะคุมค่าเสียงจากตรงนี้นะครับคุมค่าเสียงจากตัวกล้อง แต่ถ้าเป็น Inoperative จะใช้ค่าเสียงนะครับ ค่าการตั้งค่าเสียงจากตัว Audio Recorder นะฮะเป็นตัวเข้ามาคุมตรงนี้ เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ค่าตรงไหน ใช้คุมจาก Audio Recorder แทน หรือว่าจะใช้จากตัวกล้องนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ แล้วก็ถ้าใครที่ใช้เนี่ยนะฮะ คืออย่างในตัว PCM Recorder เนี่ยนะฮะเขาจะมีเมนูที่เป็น Slate Tone เราสามารถสั่งให้มันมีเสียง slate นะครับ หรือว่ามีเป็นโทนนะฮะ เอาไว้ mark ค่าเสียงเวลาที่ เราใช้การอัดเสียงด้านนอกนะครับ ก็ใช้เจ้าตัวเสียงตัวนี้เป็นตัว sync กับภาพ เรากดสั่งจากตรงนี้ได้นะครับ เวลาที่เรากดสั่งไปเนี่ยตัว Audio Recorder ก็จะมีโทนออกมา mark เอาไว้ อันสุดท้าย Synchronize Record on หรือ off นะครับ เจ้าตัว Synchronize Record เนี่ยถ้าเราตั้งไว้เป็น on เวลาที่เรากด Record ตัว Audio Recorder นะครับหรือ IC Recorder ข้างนอกเนี่ยก็จะ กดอัดให้ทันที คือเราไม่ต้องกดตัวกล้องทีหนึ่งแล้วก็ไปกดที่ตัว Audio Recorder ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราเปิดตัวนี้ on ไว้แล้วมันสามารถ sync กันได้เนี่ยนะฮะ กด Record ทีเดียว มันก็อัดเสียงให้เลยโดยอัตโนมัติ ก็จะช่วยให้การใช้งานทั้งระบบภาพและก็ระบบเสียงของตัว E-M1 Mark II เนี่ยมันทำงานรองรับงานมืออาชีพมากขึ้นครับ เวลาที่เราใช้ตัว E-M1 Mark II เนี่ยนะฮะถ่าย VDO เนี่ยเราสามารถที่จะเปิด ตัว Movie Effect ขึ้นมาที่หน้าจอได้ ก็จะใช้ความสามารถของหน้าจอ Touch Screen เนี่ยแหละฮะในการสั่งงานของเขาใน Movie Effect ของเขาเนี่ยมันจะมีอันแรกก็จะเป็น Art Fade นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้งานในกรณีที่เราเปิดพวก Art Filter ตอนถ่าย VDO เอาไว้ แล้วก็อันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัว O Movie นะฮะหรือว่า O Film ซึ่งถ้าเปิด on ขึ้นมาเนี่ย ภาพ VDO ที่เราได้เนี่ยมันจะมีแบบขอบมืดกระพริบกระพริบขึ้นมามีเป็นเส้นๆขึ้นมานิดๆนะฮะเหมือนกับเวลาที่เราดูหนังเก่าอะนะฮะก็จะเป็นการใส่เอฟเฟกต์เข้ามาให้เลย แล้วก็อันต่อมานะฮะจะเป็นตัว Multi Echo ตัว Multi Echo เนี่ยเวลาที่เรามีการเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยมันเหมือนกับจะมีเป็นตัวเอฟเฟกต์อะนะฮะมันจะ ยืดๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเอฟเฟกต์แปลกๆที่เราสามารถใช้ได้ รวมถึงอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัว One Shot Echo เหมือนกัน คือ Multi Echo เนี่ยจะเปิดไว้อยู่ตลอดเวลา เวลาที่เราถ่ายนะฮะเขาก็จะมี เอฟเฟกต์ยืดๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเลือกเป็น One Shot เรากดครั้งหนึ่งมันก็จะขึ้นมาครั้งเดียวนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ตัว E-M1 Mark II เนี่ยมีเอฟเฟกต์ในการถ่าย VDO ให้ก็คือในส่วนของ Tele Converter ตัวนี้เนี่ยมันสามารถจะซูมได้ คือปกติเนี่ยเราจะซูมจากตัวเลนส์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัว Tele Converter เนี่ยก็จะช่วยให้เรา กดซูมทันทีได้ คือพอกดเมนูตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีกรอบขึ้นมาให้เราเลือก แล้วก็ตัวกรอบตัวนี้เนี่ยเราเลือกได้ว่าจะให้อยู่ตรงไหนนะครับ ใช้ตัวลูกศรทิศทางเนี่ยกดเลื่อนก็ได้ หรือว่าเราจะใช้หน้าจอทัชสกรีนนะฮะกดจิ้มไปเลยว่าจะเอากรอบตัวเนี้ย ลากไปไว้ตรงไหน พอจะซูมตรงนั้นขึ้นมาเราก็กดขยายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว Tele Converter ขึ้นมาให้นะฮะสะดวกดี คืออย่างบางทีเราถ่ายสัมภาษณ์อยากได้ซีนกว้าง แล้วก็ซีนแคบเนี่ยนะฮะก็ใช้ตัว Tele Converter ตัวนี้ก็ได้ รวมๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว E-M1 Mark II เนี่ยเป็นกล้องตัวหนึ่งที่ถ่าย VDO เก่งมากๆ ฟังก์ชัน VDO ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการถ่ายแบบง่ายๆ พวกเอฟเฟกต์พวก Art Filter พวกนี้ก็ใส่มาให้ครบ หรือว่าใครที่จะใช้งานจริงจัง ใช้งานระดับมืออาชีพ เอาไปถ่ายพวกงาน wedding ถ่าย VDO wedding ถ่าย VDO พวก MV นะฮะ หรือถ่ายหนังโฆษณาเนี่ย E-M1 Mark II ก็ตอบสนองงานตรงนี้ได้สบายๆ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการใช้งาน VDO กับกล้อง Olympus OMD E-M1 Mark II ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ